สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ ZZ plant หรือ Zamioculcas zamiifolia เขาเป็นต้นไม้ในร่มที่เลี้ยงง่ายมากๆ ขนาดที่ว่ามือเย็นStudio การันตีว่าควรเป็นไม้ในร่มที่มือใหม่ หรือคนที่ต้องการอยากจะมีไม้ในร่ม ควรจะมีไอเทมนี้ไว้ในครอบครอง หากท่านจำตอนที่มือเย็นพาทุกท่านรู้จักกับ Zamioculcas zamiifolia หรือ ZZ plant หรือกวักมรกตได้ จะทราบดีว่าผมมีหนึ่งกิ่งในวันนั้นที่หักแล้วก็เสียดายมากๆครับ
อาเสียดาย
นี่คือผลงานหลังจากที่ผ่านไป ในตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปปักชำใบกวักมรกตจนได้ผลงานที่งอกงามเหมือนผม แล้วก็ปักชำน้ำด้วยครับ อยากรู้ว่าทำอย่างไรติดตามมือเย็นตอนกวักมรกตปักชำให้ได้เยอะแยะแบบนี้ครับกวักมรกตเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเคนยาในแอฟริกานะครับ เขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนทานอยู่แล้ว แล้วก็ชอบร่มรำไรมากๆเลยทีเดียว อยากจะรู้จักกวักมรกตให้ลึก เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์กวักมรกตไอเทมที่ควรจะมีไว้ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถคลิกดูได้เลย ผมจะพาทุกท่านลงมือทำด้วยกันในวันนี้ก็คือการแยกเจ้าต้นที่เราปักชำแล้ว จนมีรากนะครับ ไปปลูกในกระถางใหม่แล้วส่วนที่สองก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่มีกวักมรกตแล้วอยากขยายพันธุ์ ผมจะใช้กรรไกรตัดกิ่งแล้วก็ตัดปักชำให้ท่านดูครับ เพียงไม่เกินสองเดือนท่านก็จะได้ความงอกงามแล้วก็ได้ชีวิตใหม่ของกวักมรกตที่เราจะขยายพันธุ์ต่อไปได้เยอะขนาดนี้เลยครับผม กวักมรกตเป็นพืชที่ชอบดินที่มีการระบายน้ำดี เราจึงจะใช้กาบมะพร้าวสับ ใช้ดินปลูก ใช้อินทรีย์วัตถุ และส่วนสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือแกลบดิบครับ ทั้งหมดนี้จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เพื่อจะทำให้เขามีดินปลูกที่มีคุณสมบัติก็คืออุดมสมบูรณ์ มีโครงสร้างดินที่ดี แล้วก็ระบายน้ำดี จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเรียบร้อยครับนี่คือผลงานในการปักชำไว้เกือบสองเดือนนะครับ เราก็จะเห็นรากที่งอกออกมาจากตัวกิ่งของกวักมรกต เป็นการปักชำกิ่งพร้อมกับใบเลย ตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่มีการสะสมอาหารไว้ในต้นค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการงอกของรากที่เกิดขึ้นจากการปักชำกิ่งจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายดายมากๆครับ เราก็จะมาย้ายเจ้ากิ่งปักชำลงในกระถางขนาดเล็กเป็นการ repotting แบบหนึ่งอันนี้เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่เขาจะเติบโตต่อไปครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นที่ผมล้างรากให้ดูผมก็จะใส่เขาลงไปเลยแล้วก็แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเลยครับ เติมดินลงไป แล้วก็ ขยับเขาเล็กน้อย พอเบามือนะครับแล้วก็กระทุ้งกระทุ้งแบบนี้พอรดน้ำไปสักระยะหนึ่งเขาก็จะแน่นพอดีกับการเจริญเติบโตของกวักมรกต วัสดุปลูกที่ผมใช้ในการปักชำกวักมรกตเดิมผมก็ใช้พีทมอสนะครับเราก็ค่อยๆดันเอาตัววัสดุปลูกออกมา ค่อยๆประคองเขาแบบนี้เราก็จะเห็นรากที่แตกออกมาแล้วท่านที่จะปักชำด้วยใยมะพร้าวแบบที่ผมทำจะไม่ค่อยเหมาะนักนะครับเพราะว่าที่ผมรีบตัดสินใจ เอาเขาออกก่อนเพราะว่าตัวรากเขาจะไปพันกับเจ้าใยมะพร้าวค่อนข้างจะสร้างความเสียหายก็เลยตัดสินใจนำออกมาปลูกก่อนครับเราก็ใส่เขาลงไปในกระถางแบบนี้ หลังจากนั้นก็เติมดินครับ ลงไป ค่อยๆเติมดินลงไป พยายามอย่าให้รากเขากระเทือนนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันทับใบแล้วจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเขาปักชำใบได้ด้วยนะครับอันนี้คือผมใช้วิธีการปักชำกิ่งพร้อมใบ ซึ่งก็คือก้านใบนั่นแหละ เราก็ปักชำลงไป แล้วก็ กระแทกดินเขาสักเล็กน้อยเดี๋ยวพอรดน้ำรดท่าเขาก็จะแน่นขึ้นสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่า ต้นไหนมาจากกิ่งที่อยู่โคนใบจะมีความแข็งแรงมีปริมาณรากที่งอกออกมาได้เยอะมากๆเราก็ค่อยๆใส่เขาลงไป เติมดินลงไปอย่างเบามือทับใบได้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัวเขาเองสามารถใช้วิธีการปักชำใบได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกัน
Okay.
อีกวิธีการหนึ่งนี้เราก็ใส่ลงไป แล้วอย่าลืมในการที่จะ กระแทกกระถางพอเบาๆมือนะครับเพื่อไม่ให้เขาช้ำเพื่อให้ช่องว่างของดินมันแคบเข้ามาสามารถจะทำหน้าที่เป็นวัสดุปลูกที่ค้ำยันต้นต่อไปได้เดี๋ยวสักพักยอดใหม่ก็จะ เติบโตขึ้นมาครับผมสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ในการปักชำ สำหรับผมแล้วกวักมรกตนี่เป็นต้นไม้ที่ให้กำลังใจได้ดีเลยเพราะว่าเขางอกรากง่ายมากๆครับสิ่งที่ผมปักชำอยู่นี่ตัวเขาเองงอกทุกกิ่งนะครับเรียกได้ว่าปักชำเนี่ยงอกราก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราก็นำต้นต่อมาวางลงไปครับ แล้วก็เติมดินให้เต็มเช่นเคยทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับจน นำเขาไปสู่ในกระถางใหม่ที่เตรียมพร้อมสำหรับการเจริญเติบโตแตกยอดจนครบถ้วนทุกอันครับผมต้นนี้เป็นต้นที่ผมปักชำไว้ก็เหมือนกับการปักชำน้ำโดยทั่วๆไปแต่ผมพิเศษนิดนึงก็คือผมใช้เม็ดดินเผาในการประคองทรงต้นเข้าไปด้วย อยากให้ทุกท่านดูบริเวณในส่วนนี้ก็จะมีรากงอกมาแล้วเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาให้ดู ว่าเขามีราก ปริมาณมากน้อยเพียงใด เห็นไหมครับเขาก็ งอกรากแล้วอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งวิธีการ ในการที่จะปักชำน้ำสำหรับกวักมรกต ใครมีก็ลองไปทำเล่นที่บ้านดูได้นะครับหาแก้วมาแล้วก็ใส่น้ำลงไปไม่จำเป็นต้องมีเม็ดดินเผาเหมือนผมก็ได้ ท่านก็ปักชำลงไปเลยประมาณสักสองเดือนก็จะได้รากปริมาณเท่ากับที่ผมทำแล้วเราก็จะนำไปปลูกกัน เราก็ทำวิธีการเดิมเติมดินลงไปก่อนจากนั้นก็เอารากและต้นของกวักมรกตที่ปักชำแล้วเราก็เติมดินปลูกลงไปครับ ค่อยๆเติมลงไป จัดเขาสักนิดนึง แต่อย่าไปดันแรงเพราะว่าการดันลงไปแรงๆจะไปทำลายระบบรากที่เขางอกออกมาได้ ก็เอาพอแต่เบามือ แล้วก็เหมือนเดิมครับกระแทกเขาลงสักเล็กน้อยเพื่อให้ ช่องว่างในดินแน่นขึ้นเรียบร้อยครับ สำหรับการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกวักมรกตก็ง่ายมากแต่ต้องทำใจนิดนึง สาเหตุเป็นเพราะว่าใบกำลังสวยเลยครับแต่ถ้าอยากได้ต้นใหม่จำนวนเยอะๆก็ต้องตัดจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นไปดำเนินการ
Okay.
ตัดกันเลยก็ตัดแบบนี้เลยจากเดิมกิ่งที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ผมใช้วิธีการปักชำแบบนี้นะครับผมก็ตัดกิ่ง แล้วก็ไปปักชำน้ำต่อไปเลย ต่อจากต้นเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลย ผมก็จะได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็คือปักชำน้ำไว้ สำหรับ กิ่งที่ทุกท่านเห็นจากการขยายพันธุ์ของผมเมื่อสักครู่นี้ผมใช้วิธีการนี้ครับ ใช้ทั้งกิ่ง สาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า ต้องการการันตีให้เห็นว่าเขามีอาหารสะสมเพียงพอสำหรับการงอกของรากซึ่งแน่นอนครับมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมี กูรูหรือผู้สันทัดจัดเจนในการปลูกเลี้ยงกวักมรกตในต่างประเทศผมก็ไปดูคลิปของเขามานะครับเขาก็ไม่ใช้แบบนี้เขาก็ใช้ตัดใบเลย นะอันนี้ก็งอกรากเหมือนกันผมก็จะลองดูเหมือนกันซึ่งผมดูจากหลายๆคลิป ที่เขาทำกันก็งอกรากดีแต่ถ้าอยากให้ชัวร์แบบที่ผมทำก็สามารถใช้ทั้งกิ่งในการปักชำได้เลยแต่วันนี้เราจะใช้ใบเท่านั้น ในการปักชำก็จะขออนุญาตตัดให้ทุกท่านดูเลยครับตัดไปครับไล่ตัดไป ไล่ตัดไปได้เลยให้ติดใกล้ๆโคน ระวังมือด้วยนะครับ
Okay.
ตอนตัดจริงๆก็ตัดเอาท่าสบายๆไม่จำเป็นต้องตัดแบบผม ให้มันลำบากนะครับเพราะผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นได้ง่ายๆอ่าแล้วผมก็จะตัดแบบนี้ สำหรับกิ่งนี้ข้างบนนี้ที่เป็นยอดคู่นี้ผมจะตัดแบบนี้เพราะผมจะเอาไปปักชำน้ำ นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ผมก็จะไปปักชำน้ำด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็จะได้ทั้งหมดไปปักชำน้ำคือสามต้นนี้ เนาะนะครับ ก็เอาไป รวมด้วยกันเลย รวมด้วยกันไปเลยนะครับสำหรับการปักชำน้ำ ก็ได้แล้ว กิ่งเดิมเลยนะครับที่เราแยกปลูก ผมก็ใช้กระถางสำหรับการเพาะเมล็ดมาปักชำวัสดุปักชำที่ผมใส่ไว้แล้วก็คือพีทมอส ราคาไม่แพงนะครับถุงหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทพีทมอสก็คือเศษ ซากพืชที่ทับถมกันเป็นเวลานานก็เหมาะสำหรับ การปักชำหรือการเพาะปลูกอย่างยิ่งเพราะว่าตัวเขาเองสามารถรักษาความชื้นได้ดีแล้วก็มีธาตุอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นพืช ในระยะแรกๆสำหรับการที่จะ แตกรากออกมาก็สนุกดีนะครับท่านก็ใช้วิธีการปักใบลงไปในนี้เลยเนาะเอาเติมดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ เราก็ปักลงไปในนี้แหละนะครับค่อยๆใส่เขาลงไปค่อยๆแทรกลงไป พยายามก็ไล่เรียงใบหน่อยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเลือกตัวกระบะมันเล็กนิดนึงเราก็เอียงข้างเข้าอย่างนี้ นะครับเขาจะฝืนมือนิดนึงแต่พยายามจับใกล้ๆโคนแบบนี้ เพื่อไม่ให้ใบหักนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเรื่อยๆครับ ตึ๊บ ใส่ลงไปครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ นะครับ จับใกล้ๆโคนนะครับเนื่องจากว่า ZZ plant หรือกวักมรกตเนี่ยเป็นไม้ที่ มีใบค่อนข้างหนามันวาวนี่เป็นลักษณะเด่นของเขาตัวใบค่อนข้างหนาเนี่ยเขาก็เก็บสะสมอาหารพอสมควรเลย เขาก็สามารถที่จะมีอาหารเพียงพอกับการเจริญเติบโต ด้วยเหตุนี้การปักชำใบก็จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับที่จะงอกรากต่อไปครับสำหรับอีกต้นหนึ่ง ที่เหลือนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการปักชำด้วยใบครับผม สำหรับพืชอย่างกวักมรกตนะครับเขาเป็นต้นไม้ที่มีการสะสมอาหารในต้นแล้วก็ใบเมื่อเราทำการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำเราจะรู้เลยว่าเขาดึงอาหารจากต้นมาใช้ในปริมาณที่เยอะมากวิธีการสังเกตครับก็คือตัว รากเขาที่งอกมาเนี่ยจะดึงอาหารจากส่วนของลำต้นแล้วก็ใบ ใบที่ผมจับอยู่เนี่ยก็มีความหนาลดลง ตลอดจนต้นก็จะมีลักษณะเหี่ยวฟีบลง จากเดิมเยอะเลยครับถ้าเรามีการปักชำต้นไม้ที่มีการสะสมอาหารไว้ในต้นค่อนข้างเยอะเขาก็จะงอกง่ายขึ้นครับหน้าที่ต่อไปของคนที่รักและเลี้ยงต้นไม้นะครับขาดไม่ได้ก็คือรดน้ำครับ เราก็รดลงไป กวักมรกต ชอบน้ำไม่มากนะครับ ชื้นได้แล้วก็ไม่แฉะ ถ้าบางวันเราลืมรดน้ำเขาก็ขอบคุณเรานะครับก็คือขอให้มีวัสดุปลูกที่หมาดๆก็เพียงพอต่อการเติบโตของเขาแล้ว สิ่งที่สำคัญต้องไว้ในพื้นที่ร่มรำไรด้วยครับผม การปลูกเลี้ยงกวักมรกตและก็การปักชำไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใดครับมือใหม่ทำได้เลยหากท่านอยากรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างถูกใจอุปนิสัยของเขาก็เชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับผมและถ้าจะให้ดีเมื่อท่านกด subscribe แล้วเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าเมื่อมือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับรู้ก่อนใครขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมือเย็นนะครับเราจะปลูกเลี้ยงต้นไม้ไปด้วยกันอย่างรู้จักและเข้าใจอุปนิสัยของเขานึกถึงมือเย็นไหมนะครับสวัสดีครับ